สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี วันนี้ลงหวยลาวนะคะ หวยลาววันที่ยี่สิบแปดค่ะ วันที่ยี่สิบหกออกไปแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางค่ะ ช่องคำปิ่นพารวย หวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนชมคลิปนะคะ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ช่องน้อยๆนี่แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ หวยมีเข้ามีหลุดนะคะ ลงสูตรหกชุดนี่พี่น้อง ลงสูตรหกชุดให้นะ เข้าสองสี่ตรงๆนี่ค่ะ วันนี้ก็จะลงแบบเก่าอ่ะพี่น้อง ลงแบบเก่าเลยล่ะ ลงแบบเก่า เด่นให้ที่ เด่นให้ศูนย์กับหนึ่งเด้อพี่น้อง ตัวนี้ไม่เอาพี่น้องผ่านไปแล้ว ออกไปแล้วที่ยี่สิบหก ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อตัวนี้นะ ลงแต่เด่น ถือว่าลงแต่เด่นล้นละสูตรนี่ <laughs> ลืมลงเด้ มา มาเอานานี่บัดเด่น หนึ่งกับสอง อ่า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ สองตัวบน บวกล่าง แต่ว่าบางอย่างมันมาบนนะพี่น้อง สูตร สองสี่ สูตรสองสี่แล้วพี่น้อง หกชุดค่ะ สิบ สิบเอ็ด สองศูนย์สองหนึ่ง สามศูนย์สามหนึ่ง หกชุดเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง เด่นที่ สองกับหนึ่ง จัดไปเลย สูตรที่เคยเข่าเด้นี่พี่น้อง สูตรนี่แหละ สองกับหนึ่ง สองสี่หกชุดคือเก่าพี่น้องที่มันเข่าอย่างนี่ก็สูตรหกชุดเด้อ จะเน้นให้บ่จะเน้นให้ให้เน้นเน้นให้ตัวนี้เด้อสองหนึ่งนี่ เน้นให้ที่สองหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ติดหนึ่งติดสองติดศูนย์เขาก็แต้มไปแต่ว่ามันมีตัวเน้นอีกตัวนี้ มันเข้ากับอีกสูตรหนึ่งค่ะพี่น้อง ชอบก็จัดนะ ชมเป็นความบันเทิงเด้อพี่น้อง ติดสามมันก็มาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี่แหละพี่น้องที่มันเข่าสองหนึ่งสองสี่น่ะ ลงไห้หกชุดคือเก่า เข้าสองสี่นะคะ สามตัว เลขหลักร้อยหาแซวเด้อพี่น้อง สามตัวหาเอานะคะ สองสี่หกหกชุด หกชุด ขีดก่อน อืม สูตรสองสี่บนตรงๆ ผู้ใดติดตามมันก็รู้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่ติดตามนี่ก็บ่รู้เท่านั้นแหละว่าเลขเข้าบ่เข้า ติดตามเอาเด้อพี่น้องเด้อ หวยเป็นเพียงแนวทางงวดนี้เข้างวดหน้าอาจจะไม่เข้างวดที่แล้วก็เว้าแบบนี้แหละค่ะ แล้วแต่สิเบิ่งแนวทางเอาเด้อพี่น้องเด้อ ของมันบ่มีหัก บ่รู้ว่าจะออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ สิลงหอดห้าน้อยสามตัวโตดพุ่นนะให้นะพี่น้อง เอาสองตัวเล่าไปก่อน จ้า อีกเด่นหนึ่งก็คือแปดกับเก้าเด้อพี่น้องเด้องวดนี้เรียกกันมาตัวเก้าเด้อ แปดกับเก้า ว่ามันลงไถ่สี่ตัวเก่าเด้เฮ็ดออกมาก็ได้ตัวเก่า เออแปดกับเจ็ด พี่น้องจับแปดกับเจ็ดใส่ก็ได้เด้อ เอาเอาหลักร้อยให้ร้อยหลักร้อยแปดกับเจ็ดเลย หลักร้อย แปดกับเจ็ดจับใส่โลดพี่น้อง บ่จับให้ เด้อ หลักร้อยแปดกับเจ็ดบ่ล้วนสิมาบ่เอาแปดใส่เอาเจ็ดใส่แปดใส่เจ็ดใส่สองสี่หกแปดสิบสิบสอง สิบสองคู่โต๊ดนะพี่น้อง จับใส่เป็นบ่บ่ใส่จับผู้ใดบ่จับได้จะจับให้พี่น้อง แปดหนึ่งศูนย์ สามตัวโต๊ด แปดหนึ่ง ศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่งแปดสามศูนย์ แปดสองศูนย์ แปดสองหนึ่ง แปดสามหนึ่ง สองสี่ หกสิบสองโตพี่น้องเอาเจ็ดมาใส่อีก เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เจ็ด สามศูนย์ เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่งสองสี่หกแปดสิบสิบสอง สิบสอง ชุดโต๊ดเด้อพี่น้อง เอาจับให้ <laughs> เพราะว่าเด่นอีกอันนึงมันมาตัวนี้ได้อพี่น้อง มาแปดกับเจ็ด หลักร้อย จับมาใส่ซื่อๆดอกพี่น้องบางยามันก็เข้านี่เด้สองสองสี่บนนั่นเด้อันนี้มันสูตรบนเด้อพี่น้องเด้อ สูตรบนค่ะ สูตรบนนะคะ จบคลิปไปแค่นี้แหละจ้าสวัสดีค่ะคลิปยาวแล้วค่ะ เพิ่นให้เด่นให้บ่เอาเดี๋ยวจบแล้วก็ยังมาเว้าอีกว่าแล้วเนาะ ติดหนึ่งกับติดสองเท่านั้นแหละเด้นี่ เอาติดหนึ่งติดหนึ่งติดหนึ่งติดสองติดหนึ่งติดหนึ่งติดหนึ่งติดสอง ติดสองติดหนึ่ง นั่นน่ะ มีอันเดียวนี่ที่บ่ติดเท่านั้นตัวพี่น้อง เออมีอันนี้อันนี้กับอันนี้บ่ติดสองอันเด้อพี่น้องเหลือนั่นติดอ่าจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะคลิปยาวแล้วจ้ามันโหลดซ่าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ